เงินด่วน หนึ่งหมื่น บาท ใครที่มีรายได้น้อย รายได้เริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาท ก็สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ จะเป็นสินเชื่ออะไรเดี๋ยวไปรับชมกัน เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ ใครที่จะต้องการเงินนะครับ วันนี้ผมมีสินเชื่อที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆ หรือช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อนๆได้อีกหนึ่ง ทางเลือกนะครับ เป็นสินเชื่อที่ จัดอยู่ในส่วนที่ว่า คนมีเงินเดือนแค่ขั้นต่ำแค่ ห้าพัน บาท ก็สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ กับพนักงานใหม่บางคนนะครับ ที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานใหม่ๆ เงินเดือนยังน้อยอยู่แล้วต้องการ หาสินเชื่อสักตัวเพื่อมาแบ่งเบาภาระหนี้สินนะครับ ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินนะครับ และก็ข้อมูลต่างๆของทางด้านสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครนะครับ หรืออัตราดอกเบี้ยในแต่ละตัวแล้วก็จะมารีวิวสินเชื่อที่ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ สินเชื่อที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือสินเชื่อบัตรกดเงินสด A-Money นะครับ ใครที่เงินเดือนไม่พอใช้นะครับ เพิ่งเข้าสมัครงานใหม่ๆนะครับ เงินเดือนยังน้อยอยู่นะครับ แล้วราย จ่ายเยอะกว่ารายรับนะครับ จึงไม่รู้จะไปหาหนทางที่ไหนนะครับ วันนี้ผมแนะนำสินเชื่อตัวนี้นะครับ บัตรกดเงินสด A-Money นะครับ อาจจะช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อนๆได้นะครับ ยามฉุกเฉินนะครับ เขามีช่องทางให้สมัครอยู่ สาม ช่องทางนะครับ คือสมัครผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นทางด้านบนนี้นะครับ กับช่องทางแอปพลิเคชันของแอป A-Money นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ สาม คือไปสมัครที่สาขาแต่เป็นช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เราสงสัยอะไร เราสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ตัวเป็นๆได้ณตรงนั้นเลยนะครับ กับสินเชื่อบัตรกดเงินสด A-Money ตัวนี้นะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัคร A-Money นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ มีสัญชาติไทยนะครับ สอง อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ รายได้ประจำตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะครับ มีที่อยู่และที่ทำงานอยู่ ในเขตพื้นที่ที่ให้บริการนะครับ และเอกสารประกอบการสมัครมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัครนะครับ หรือบัตรข้าราชการตัวจริงนะครับ สองนะครับ เอกสารแสดงรายได้นะครับ รับเงินเดือนโดยโอนผ่านธนาคารนะครับ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงที่แสดงเงินเดือนล่าสุดหรือ ออกไม่เกินสองเดือนนะครับ หนังสือรับรองเงินเดือนหักภาษีนะที่จ่ายนะครับห้าสิบทวินะครับ ปีล่าสุดตัวจริงนะครับ บัญชีธนาคารที่แสดงเงินเดือนย้อนหลังนะครับสามหรือหกเดือนล่าสุดติดต่อ ติดต่อกันนะครับ ตัวจริงนะครับ รับเงินเดือนโดยไม่มีการโอนผ่านบัญชีนะครับ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงที่แสดงเงินเดือนล่าสุดหรือ ออกไม่เกินสองเดือนนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ มีด้วยกันสามช่องทางนะครับ วิธีการสมัครก็จะผ่านทางสมัครผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะครับ สองนะครับก็สมัครผ่านแอปพลิเคชันของ A-Money นะครับ ส่วนช่องทางที่สามนะครับ สมัครที่สาขาเลยนะครับ จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือสมัครผ่านเว็บไซต์มีดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ สมัครผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ที่ขึ้นทางนี้เลยนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เจ้าหน้าที่เขาจะ โทรติดต่อท่านเพื่อแจ้งรายละเอียดในการส่งเอกสารตามรูปแบบการให้บริการที่ท่านเลือกนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ยื่นเอกสารที่สาขานะครับ บูธ A-Money หรือที่ทำการไปรษณีย์ด้วยตนเองนะครับ Walk in ผู้สมัครกรอกใบสมัครและยื่นเอกสารประกอบ การสมัครที่สาขาบูธ A-Money นะครับ ส่วนช่องทางที่สี่นะครับ ช่องทางที่นัดรับเอกสารนอกสถานที่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ A-Money หรือตัวแทนรับเอกสารการสมัครบริษัทจำกัดนะครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับ ติดต่อนัดท่านเพื่อเข้ารับใบสมัครนะครับ และเอกสารประกอบการสมัครตามวันเวลาสถานที่ที่นัด หมายนะครับ มาดูวิธีการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งดาวน์โหลดนะครับ A-Money Mobile App นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เลือกสมัครบัตรกดเงินสด A-Money นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับกรอกข้อมูลตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ อัปโหลดเอกสารประกอบการสมัครนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับ ยืนยันส่งคำขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตดิจิทัลนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ลิงก์ทะเบียนเพื่อ ยืนยันข้อมูลที่ท่านกรอกบน A-Money Mobile Application นะครับ ขั้นตอนที่แปดนะครับ เลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตน เช่นธนาคารปลายทางที่คุณถ่ายภาพใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนและมี นโยบาย และมี โมบายแอปพลิเคชันของธนาคารปลายทางดังกล่าวนะครับ หรือสมัครใช้บริการ เอ็น ดี ไอ ดี แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ เก้า นะครับ ทำรายการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันที่ท่านเลือกนะครับ ขั้นตอนที่ สิบ นะครับ รอรับผลการแจ้งเตือนการสมัครผ่าน A-Money Mobile App หากได้รับการอนุมัติบริษัทจะจัดส่งบัตร กดเงินสด A-Money ให้ท่านทางไปรษณีย์ภายใน เจ็ด วันทำการนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการสมัครบัตรกดเงินสด A-Money นะครับ อาจจะช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สินของเพื่อนๆได้นะครับ ยามที่เพื่อนๆขัดสนเงินทองนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ อาจจะมาช่วยแบ่งเบาภาระได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ